กระรอกสองตัวนะครับมาวิ่งไล่กันเล่นกันเนี่ย เขาจะเข้ามากินดอกต้นงิ้วนะครับ ไปแล้ว เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ตัวหนึ่งขึ้นไปต้นงิ้วแล้วนะครับ เห็นผมมาดิมันอยากเข้ามาดูใกล้ๆกินเลยลูกเอ้ยหากินเลย <laughs> สงสัยเห็นคน ไปแล้ว เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งยังอยู่ฝั่งซ้ายด้านนี้นะครับ ไม่รู้ไปไหนหรือยัง เมื่อกี้มันแวบๆอยู่นี่นะมาไล่กันนะครับขับกันมาหยอกกันมาสองตัว ตัวหนึ่งก็ตัวเมื่อกี้ที่ผมถ่ายรูปให้ดูแต่อีกตัวหนึ่งมันไปแวบๆโซนนี้แหละ ไปไหนแล้ววะ หายไปละ หายไปแล้วทั้งสองตัวนะครับกระรอกน้อยนะครับ กระรอกนะครับโอ้ การที่ ปลูกต้นไม้สร้างสวนป่าแบบนี้แล้วมีกระรอก เข้ามาอยู่ในสวนเนี่ยถือเป็นหนึ่งในความ ภูมิใจมากของผมเลยนะครับและก็ถือเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงของผมเลยนะ เพราะว่า ภาพแรกในความฝันนะครับ ในจินตนาการว่างั้นเถอะ ในปลายทางแห่งความฝันเนี่ย คือ อยากมีสวนป่าที่เต็มไปด้วย พืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มไปด้วยต้นไม้ป่าเต็มไปด้วยดอกไม้ป่าเต็มไปด้วยผลไม้ป่านะครับแล้วภาพหนึ่งที่คิดก็คือ อยากมีกระรอกอะเต็มสวนที่วิ่งไปวิ่งมาวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมานะครับ โอ้โห แล้วผ่าน จากจุดนั้นมานะครับ10 ปีนะครับปลูกต้นไม้สร้างสวนป่ามา10 ปีกระรอกก็เริ่มขยายพันธุ์ในสวนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าย้อนกลับไป ถึง <coughs> การวางแผนผังเรื่องสวนเรื่องอะไรนะครับ คือการที่เราจะชักจูงให้สัตว์ป่า อย่างพวกกระรอกอย่างพวกนกอย่างพวกสัตว์ป่าต่างๆเข้ามาอยู่อาศัยในสวนเรานะครับมันก็มีเหตุปัจจัยหลักๆเนี่ย3อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยเป็นแบบไหนก็ ต้นไม้นี่แหละนะครับ ความรกของหญ้าบางโซนมีพุ่มไม้หนาๆบ้างนะครับมีกอพงกอไผ่บ้าง อย่างพวกกระรอกเนี่ยเขาทำรังตามกอไผ่ตามต้นไม้ที่มีสุมทุมพุ่มไม้ที่มี คาคบเนาะ <coughs> บางอย่างอาจจะชอบโพรงอาจจะต้องทำโพรงเทียมเนาะแต่อย่างกระรอกเขาก็ทำรังเองได้บางอย่างก็ขุดรูอยู่ อย่างกระตงกระต่ายในสวนผมก็มีเขาก็มีหญ้ามีอะไรมี รกๆหน่อยเขาก็ไปหลบซ่อนได้เป็นที่อยู่อาศัยของเขามีต้นไม้ขึ้นมานั่นแหละนะครับมีต้นไม้ขึ้นมาก็โอเคแล้วสำหรับสัตว์บางชนิดนะครับ เมื่อมีที่อยู่อาศัยแล้วก็มี แหล่งน้ำนะครับนี่คลองน้ำนะครับผมก็จะมีบ่อน้ำในสวนหลายจุดนะครับ มีคลองน้ำนะในสวนในฤดูฝนนะครับในฤดูแล้งน้ำในคลองบางจุดแห้งไปก็จะเหลือบางคลองนะครับสัตว์ป่าต่างๆก็ แทบทุกชนิดนะไม่ใช่ทุกชนิดนะ แทบทุกชนิดนะครับเขาอาศัยแหล่งน้ำ กินน้ำบางชนิดเขากินแค่จากน้ำค้างก็ได้ตาม ยอดหญ้าก็ได้เนาะบางชนิดก็กินตามต้นไม้ยอดไม้ได้แต่บางชนิดเขาชอบแหล่งน้ำแบบนี้ นกต่างๆนะครับสัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างๆลงมากินน้ำเมื่อมีแหล่งน้ำแล้วสิ่งถัดมาก็คือเหตุปัจจัยที่3ก็คือแหล่งอาหารนะครับ แหล่งอาหารเนี่ยก็ สัตว์บางอย่างกินผลไม้เป็นอาหาร อย่างเมื่อกี้กระรอกเข้ามาเขามากินดอกต้นงิ้วต้นนี้ ต้นงิ้วต้นนุ่นนะ งิ้วบ้านนี่แหละ หลายอย่างนะกินดอกต้นงิ้วเป็นอาหารกระรอกกระแตบางเนี่ยมากินน้ำหวานนะกระรอกบิน ที่สวนผมก็เยอะนะครับร้องแตกแซวๆเลยกลางคืนเนี่ย มีอะไรอ่ะค้างคาวอย่างเงี้ยก็กินดอกนุ่นดอกงิ้วนะครับ ผลไม้ป่าต่างๆนะครับ ในสวนผมเนี่ยมีผลไม้ป่ากว่าพันต้นนะ หลายคนคิดว่าปลูกแต่ต้นไม้ธรรมดาอย่างเงี้ย <coughs> มันไม่สร้างรายได้ มันกว่าจะตัดต้องตัดขายแปรรูปขาย จริงๆไม่เสมอไปนะ <laughs> มันมีพืชต่างๆที่สร้างรายได้ได้ แล้วก็ ผลไม้ป่าบางอย่างก็เก็บขายได้ แพงกว่าผลไม้บ้านด้วยซ้ำไปบางอย่างนะครับ อย่าง เดินให้ดูก่อน บางอย่างก็ไม่ได้ปลูกนะ มันเกิดเองนะ อย่างต้นนี้มะเกลือ เกิดเองนะมะเกลือ พวกนี้สัตว์หลายอย่างกินนะ อีเห็น กระรอกกระแต หนูหวายกินเมล็ดมัน นกต่างๆก็กิน อันนี้ต้นกล้วยลิงหรือว่ากล้วยอีเห็นนะครับ อันนี้กินหลายอย่างหลายอย่าง อันนี้ก็ขายกันแพงอยู่นะหมากมันก็โอเคทำไวน์ได้ ผลไม้ป่าหลากหลายอย่าง ต้นหมากน้ำนม star apple นะครับแม่เห็นที่เชียงคานขายกันลูกละ10 บาทนะ ไม่ธรรมดานะ อันนี้ก็มีหลายสิบต้นนะครับนี่สัตว์ป่ากิน เนี่ยต้นหว้าอย่างเงี้ยต้นหว้าผมมีหลาย ต้นเลยแหละหลักร้อยนะครับมี100 กว่าต้น200 ต้นเลยแหละต้นหว้านะครับ ต้นหว้า มีต้นมอนด้วยต้นมอนหมักมอน นี่ก็ต้นกล้วยลิงกล้วยอีเห็น มะเดื่อนะครับ ดูดิ หรือว่ากระรอกตัวนั้นเข้ามากิน มะเดื่อแล้ว เนี่ยกล้วยลิงกล้วยอีเห็น พิกุลอย่างนี้ก็ผลไม้ป่าพิกุลนี่ดอกเขาก็ขายได้นะ ดอกราคาแพงด้วยนะเป็นสมุนไพรนะ เนี่ยต้นมะเดื่อใต้ต้นมะเดื่อก็มีต้นหว้า ผลไม้ทั้งนั้นเลยนี่ส้มโมงนะครับ นี่แหละนะครับ3เหตุปัจจัยหลักๆใหญ่ๆนะครับที่จะชักจูงให้สัตว์ต่างๆเข้ามาอยู่ในสวนท่านได้ที่อยู่อาศัย แหล่งน้ำและก็แหล่งอาหารมันนะครับ กระรอกเหมือนกันนะครับทินนี้นะครับที่นี่นะครับดั้งเดิมไม่มีกระรอกนะครับ ไม่มีกระรอก ในภาพจินตนาการตอนปลูกสวนที่แรกสร้างสวนที่แรกก็อยากให้มันกระรอกวิ่งไปวิ่งมาเต็มสวนนะครับเมื่อมันไม่มีกระรอก ผมก็ใช้วิธีไปดักนะครับ ไปดักอีก โซนหนึ่ง ห่างจากที่นี่ไปประมาณสัก10 กิโลเขามีกระรอกนะครับที่นั่น ก็ได้มาปล่อยที่สวนตัวเอง 3-4 ตัวนะ เมื่อหลายปีก่อน 4-5 ปีก่อน3 ปีก่อน4 ปีก่อนก็ทยอยเอามาปล่อยเรื่อยนะครับ และทีนี้กระรอกพวกนี้ดักมาปล่อยได้ไหม ได้นะครับมันเป็นกระรอกเขาเรียกว่ากระรอกอะไรล่ะ กระรอกหลากสีนะตัวนี้ <coughs> ไม่ได้อยู่ในพรบ สัตว์ป่าคุ้มครองก็ดูด้วยแล้วกันนะถ้าสถานที่ที่ท่านดักอ่ะ มันอยู่ในป่าสงวนก็ผิดนะอย่างของผมนี่ไปดักที่สวนคนรู้จักกันนะครับ มันก็เป็นกระรอกป่านั่นแหละมันแต่เข้ามาอยู่ในสวนเต็มเลยนะครับสวนเขาก็มีผลไม้มันเข้ามากินลำไยกินมะม่วงนะครับ ก็ไปดัก เขาดีใจด้วยซ้ำไปเราไปดักเพราะว่า <laughs> เขาบอกว่า มะพร้าวเขาก็แทบไม่ได้กินเพราะกระรอกไปกัดหมากมันหล่นหมดลูกเล็กๆมันหล่นหมดมา ก็ได้มาปล่อยส่วนหนึ่งนะครับ และทีนี้เนี่ยพอเริ่มปล่อยก็เริ่มเห็นมันทำรังออกลูกนะครับเริ่มออกลูกและทีนี้เนี่ยที่วัด ในหมู่บ้านเนี่ย ก็มีคนเอากระรอกมาปล่อยเหมือนกัน เลยเริ่มสังเกตเห็นว่ามันไม่ใช่กระรอก หลากสีไอตัวขาวทองไอหลังดำเนี่ยอย่างเดียวที่มีในสวนเรามันมีกระรอกดอนหรือกระรอกเผือกนะครับตัวขาวล้วนเลยด้วยแล้วก็มีกระรอกสีดำ กระรอกสีดำๆนะครับด้วย แล้วก็มีกระรอก ตัวสีเทานะครับเฮ้ยหลากหลายชนิดเลยทีนี้คือมันมีคนเอามาปล่อยที่วัดในหมู่บ้าน แล้วในวัดอาหารมันก็คงไม่เพียงพอมันก็แตกอพยพเข้ามาอยู่ในสวนของเรานะครับ โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากบางวันเนี่ย4 ตัว 5 ตัวนะต้นไม้ต้นเดียวมันเข้ามาแย่งกันกินครับแต่ว่าที่สวนผมตอนนี้มากกว่า10 ตัวแล้วนะไปโซนไหนก็เจอกระรอกนะครับช่วงเช้าๆเนี่ยมันจะร้องและงมเลย เดี๋ยวถ้าวันไหนโอกาสดีๆจะฉายช่วงเช้าๆให้มัน ได้ฟังเสียงมันร้องอะเนาะ โอ้เสียงมันร้องทักกันเนี่ยเหมือนจะสู้จะรบกันเลยนะกกกักกกกักกกกักเลยนะเช้าๆนะกระรอกนะ แหมผมว่านะอีก10 ปีนับจากนี้นะ มันน่าจะขยายพันธุ์เป็นร้อยเป็นพันตัวนะต่อไปนะครับ แล้วกระรอกเนี่ยไม่ต้องทำรังทำโพรงให้มันนะ มันทำรังเองนะครับทำบนต้นไม้นะครับ ทำรังเองนะครับ ส่วนสัตว์ที่คล้ายๆกระรอกนะที่สวนผมพวกกระเลนหรือว่ากระถิกเนี่ย เยอะมากเป็นร้อยนะครับ คือลำไยเนี่ย ที่บ้านมีลำไยอยู่ต้นหนึ่งเนี่ย ผลกำลังจะสุกเมล็ดกำลังจะเริ่มดำเนี่ยไม่เหลือเลยนะมันกินแค่อาทิตย์เดียวนะตัวกระเลนเนี่ย เยอะมาก มะขามหวานมีอยู่3 ต้นเนี่ยแทบไม่ได้กินหมากมันเลยนะ กระเลนกินเกลี้ยงเลยมันเยอะมากเป็นร้อยเลยอะแตก เต็มสวนเลยแหละกระเลนนะครับ แล้วก็นอกจากกระเลนก็จะมีพวกกระแตนะครับแต่กระแตก็เป็นกระรอกดินชนิดหนึ่งก็เยอะ อันนี้ก็หลักสิบเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความ ภูมิใจเนาะที่ เราวาดภาพฝันไว้ว่าวันหนึ่งจะมีกระรอกนะครับวิ่งเต็มสวนนะครับถ้าวันหนึ่งเราอยากจะ ชิดชมชื่นชมมันใกล้ๆ เราก็อาจจะเอากล้วยสักเครือ ห้อยไว้เป็นประจำนะครับสักมุมหนึ่ง แหมเช้าๆมาเราก็จะเห็นมันลงมากินกล้วยเราตลอดนั่นแหละทีนี้นะครับเมื่อก่อนผมก็เคยเอากล้วยห้อยไว้นะ ทีละหวีทีละ 2-3 หวีหรือว่าเครือไหนเล็กๆอ่ะ 3-4 หวีเอามาห้อยไว้นะครับแล้วก็แขวนเปเล่นอย่างแบบนี้ สมัยก่อนมันยังไม่มีกระรอกนะที่สวนก็จะมีพวกกระถิกพวกกระแต มากินวันหนึ่งเอามาเป็น10 ตัวเลยนะแล้วก็นอนดูเพลินเลย แต่สักพักผมรู้สึกว่า อยากให้มันไปหากินเองตามธรรมชาติมากกว่า ไม่ให้มันมาวน <laughs> อยู่กับคนนะแต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากชื่นชมมันใกล้ๆแบบนั้นก็ได้ นะครับ ในสวนมันก็จะไปหากินอยู่แล้วแหละเพราะว่าต้นผลไม้ป่าเราเยอะนะครับอย่าง ฝรั่งขี้นกอย่างเงี้ยผมมีเป็นร้อยต้นนะครับก็ออกหมากสลับกันไป ชนิดไหน เป็นหมากก่อนสุกก่อนมันก็จะไปกินต้นนั้นแหละต้นไหนหวานอร่อยนั่นแหละมันก็จะไปกินต้นนั้นนะอย่างมะเดื่ออย่างเงี้ยก็มีหลายต้น เป็นร้อยเหมือนกันมะเดื่อนะเฉียดร้อยนะครับ ต้นไหนแซ่บต้นไหนหวานนั่นแหละมันจะไปกินนะครับ <laughs> สัตว์พวกนี้เนาะ ก็ คลิปนี้นะครับก็คงจะมาเล่าสัพเพเหระให้ฟังนะครับว่าถ้า ท่าน อยากให้กระรอก เข้าไปอยู่ในสวนท่านนะถ้าท่านไม่ได้ห่วงเรื่อง พืชผลบางอย่างของท่านจะเสียหายนะอย่างของผมเนี่ยตั้งใจให้มันมาอยู่เลย ก็ปลูกผลไม้นั่นแหละสร้างแหล่งอาหารให้มันนะครับสร้างแหล่งน้ำไว้ให้มันหน่อยนะครับ โอ้ยิ่งฤดูแล้งเนี่ยมันเข้ามาอยู่เต็มเลยแหละนะครับกระรอกกระแตไม่ว่าอีเห็นนะครับเข้ามาอยู่ในสวนผมตั้งกระต่ายนะครับ เพราะว่าเขาก็มาอาศัยความร่มรื่นด้วยนะครับมีที่อยู่อาศัยมีต้นไม้ มีความปลอดภัยให้เขานะครับ เข้ามาอยู่มีแหล่งอาหารให้เขาเข้ามาอยู่นะครับ แหมวันเวลาผ่านไปนะครับเมื่อป่าอุดมสมบูรณ์แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ แล้วก็จะมีกระรอกน้อยนะมาวิ่งให้เราชื่นชมเชยชมนะครับแหม บางอย่างเนี่ยแค่ชื่นชมเพียงสายตานี่ก็อิ่มแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องจับมาผัดเผ็ดกินซะทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าอะไรเข้ามาอยู่ในสวนก็จะจับผัดเผ็ดหมดเนาะ <laughs> อย่างหนูนาโอเคในสวนเนี่ยผมจับมาทำอาหารเรื่อยนะครับ สัตว์บางชนิดเขียดพวกนี้กบพวกนี้จับมาทำอาหารเรื่อยแหละแต่กระรอกเนี่ยขอละไว้ก่อนนะครับ ให้มันขยายพันธุ์เต็มสวนชื่นชมความงามมันดีกว่า อย่างเพื่อนบ้านใกล้ชิดนะครับผมก็จะไปบอกทุกคนแหละว่าอย่าเพิ่งเอากับดักไปดักมานะกระรอกอะ ที่มันไปแถวๆหลังบ้านเขาผมก็บอกว่าผมเอามาปล่อยและส่วนหนึ่งมันก็เริ่มขยายพันธุ์ในสวนผมรอให้มันขยายพันธุ์ ไปตามป่าตามภูเขาให้มัน ชุมชนเราภูเขาบ้านเรามันเต็มไปด้วยกระรอกก่อนถึงเวลานั้นท่านจะไปใส่กับดักมาทำอาหารกินก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าขอไว้ในพื้นที่สวนผมนี่แหละไว้ให้เป็นแหล่งหลบภัยมันแหล่งขยายพันธุ์ของมันส่วนเมื่อถึงเวลามันขยายพันธุ์เยอะๆแล้วมันจะเอาไปใส่ตามป่าอาศัยตามหลังบ้านท่านอาศัยตามท่านจะจับกินก็ไม่ได้ว่ากันหรอกเนาะ อ่ะไปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับ